เอายังไงดีให้เปิดไฟนะครับเดี๋ยวเปิดไฟเหมือนเดิม มืดไปอีกนะครับ นะครับ พอได้นะครับไม่เป็นไรครับ นะครับสวัสดียามเช้านะครับใครอยู่แถวชายแดนรายงานตัวนะครับ นะครับ แบบขอความร่วมมือปิดเว็บที่เปิดเผย location ศูนย์พักพิงจุดล่อแหลมของพลเรือนชายแดนป้องกันกองทัพกัมพูชา ใช้ในการชี้เป้าเพื่อโจมตี นะครับช่วยกัน save ชีวิตคนไทย ไม่ว่าเขาจะเป็นทหารหรือพลเรือนนะฮะคนไทย นะครับตอนนี้เราก็ต้องช่วยกันฮะ นะครับ นะฮะ นะครับ นะครับส่วนทางตต.ก็ต้องใช้บริการ เพจทนายกุ้งไปก่อนนะครับใครที่ดูทางตต.นะ แม่งอ่อนไหวเหลือเกินนะครับเดี๋ยวไปนะ นะครับ นะครับ เข้ามานะครับตต.นะฮะ นะครับแล้วก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต คุยกันยามเช้าสักหน่อยนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งประมาณสัก 8:30 นนะครับ 8:30 นนี่ผมก็ต้อง นะฮะ เขาเรียกอะไร 8:30 นก็ต้อง เดินทางไปเที่ยวนะฮะนะครับทางตต.หน้าตาอาจจะหล่อไป20 ปี เพราะใช้แอป นะปิดบังความจริงนะฮะเพราะว่า ตอนนี้เรา60 กว่าใส่แอปก็เหมือนทัก40 กว่า นะครับแสงเสงมันยังไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวอ๋อ อ่ะนี่ครับเดี๋ยวสักครู่นะ นะครับ Morning Call นะฮะ ปรับนิดนะครับเพราะว่ามันมีแสงเสริงฮะ อ่ะเอาแล้วครับอย่างนี้ก็พอได้แล้วมั้ง นะครับโอเค โยกเยกโยกเยกนะฮะ โอ้ทำยังไงดี โยกโยกโยกเยกนะครับ ก็เหนื่อยหน่อยนะฮะดูเขาตั้งไว้ไงกูรู้ นะครับก็ลำบากลำบนหน่อย เดี๋ยวก่อนนะครับโอเค นะครับแล้วได้เรื่องแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้เริ่ม ปฏิบัติการนะครับก็อวยพรกันก่อนนะครับ ท่านสบายกันดีอยู่นะครับสวัสดี นะครับ เน้นเนื้อหาค่ะมืดสว่างช่างเถอะไม่เป็นไรครับ เช้านี้นะครับมีเรื่องสำคัญนะครับ มีเรื่องสำคัญเดี๋ยวเราขออนุญาตย้าย นะครับย้ายดีกว่านะครับมันน่าจะดีกว่า สักครู่นะครับรอแป๊บเดียว นะครับ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะโอเคมาตั้งโต๊ะตั้งอะไรค่อยชั่วหน่อยอ่ะ คือเรื่องสำคัญวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับรองนายกภูมิธรรมนะครับจะเดินทาง สักครู่นะฮะ รองนายกภูมิธรรมจะเดินทางไปมาเลเซียนะครับเป็นผู้แทนของประเทศไทย ไป เจรจาเพื่อจะยุติการทำสงคราม นะครับนะระหว่างไทยกับกัมพูชา นะครับนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ รายงานข่าวก็จะประมาณนี้แหละครับนะฮะ เราก็จะไปคุยกันนะครับว่าจะมีการหยุดยิง ได้หรือไม่อย่างไร นะครับเราจะเชื่อมั่น ในการทำงานของท่านภูมิธรรม หรือพี่อ้วนของเราได้อย่างไรนะครับ วันนี้ก็ต้องไป ติดตามกันนะครับเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเป็นตัวแทนประเทศไทย นะครับแล้วก็ต่อไปก็ หลายๆคนก็ออกมาว่าไม่ไว้ใจเพื่อไทยไม่ไว้ใจภูมิธรรม นะครับนะทั้งคนที่ไว้ใจและไม่ไว้ใจก็มีนะครับเพราะว่าประเทศเราเป็นระบอบประชาธิปไตย เราสามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองได้อย่างเต็มที่ แต่ถ้าเป็นประเทศกัมพูชา เราไปเห็นต่างกับไอ้วุ้นเส้นเนี่ย นะครับถ้าเราเห็นต่างจากไอ้วุ้นเส้นไอ้วุ้นเส้นมันก็จะถอนสัญชาติเลย นะเพราะประเทศมันเป็นประเทศที่เขาเรียกอะไร เผด็จการ อาจจะมีการเลือกตั้งแต่ว่าเป็นการเลือกตั้งที่แบบเขาเรียกอะไรเป็นพิธี นะครับเป็นพิธีนะครับจัดให้มีการเลือกตั้งเป็นพิธีแต่ว่าใครเห็นต่างกับมันก็ต้องไปอยู่นู่นปารีสฝรั่งเศส เช่นในสมรังสีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ บางคนบอกภูมิธรรมไม่ต้องไปเอาสนธิลิ้มไป เอาปานเทพไปเจรจาแทนประเทศไทย อะไรเงี้ย นะครับบางคนชอบสนธิเขาบอกให้เอาสนธิไปเจรจา พี่น้องคิดอย่างไรบางคนบอกเอาทหารไปเจรจาดีกว่าครับ นะครับเรื่องนี้ก็คงจะเป็นประเด็นสำคัญในวันนี้นะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกัน นะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ นะพี่น้องประชาชนก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับ ว่าเราอยากให้ ภูมิธรรม นะครับ ไปเจรจาแทนประเทศเราหรือไม่อย่างไร นะครับเพราะว่าเขาเป็นรักษาการนายก หรือจะให้พี่เหลี่ยม นะครับพี่เหลี่ยมก็คือพี่ทักษิณชินวัตร พี่เหลี่ยม เพื่อนซีของวุ้นเส้นไปเจรจาหรือจะเอาแพทองธารชินวัตร ลูกสาวของพี่เหลี่ยมนะครับหรือลูกสาวคุณทักษิณไป นะครับนะเราจะคาดหวัง อะไรอย่างไรได้หรือไม่อย่างไรวันนี้นะครับเป็นประเด็นสำคัญพี่น้องประชาชนช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะเดี๋ยวผมก็จะอ่านคอมเมนต์ไปด้วย ว่า FC ของทนายคลายทุกข์มีความรู้สึกอย่างไร นะครับบางคนบอกไม่ไว้ใจรัฐบาลครับเห็นนะ บางคนก็บอกไว้ใจนะครับบางคนจะไม่ไว้วางใจเพราะพฤติกรรมต่างๆของคุณทักษิณกับแพทองธารมันน่าไว้ใจหรือไม่อย่างไรคนไทยก็แสดงความคิดเห็นนะคนที่เชียร์เพื่อไทยก็มี คนที่ไม่ชอบก็มีคนที่อยากให้พ้นหน้าที่ก็มีนะครับนะแต่จากผลสำรวจเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ อยากจะเปลี่ยนผู้นำประเทศ นะครับเพราะไม่มั่นใจตั้งแต่ได้มีคลิปส่งคลิปเสียงมาเนี่ย คนไทยก็เริ่มจะไม่มีความไว้วางใจว่าเอ๊ะ หลานสาวเขมรคนนี้กับอังเคิลวุ้นเส้นนี่มันยังไงแน่ จะไว้วางใจได้หรือไม่อย่างไรนะครับสาเหตุในการเกิดการปะทะ สู้รบกัน จนถึงวันนี้เรายังไม่รู้เลยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับพี่น้องประชาชนเขาก็ยังสงสัยว่า แม่งเกิดอะไรขึ้น ประชาชนแถวแถวชายแดนก็อยากจะถาม นายกทักษิณและก็นายกแพทองธารว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาก็งงนะครับ นะไทยกับเขมรอยู่ดีๆก็เกิดสงครามขึ้นมาเกิดการปะทะขึ้นมา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ นะครับคนไทยทุกคนก็อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ชาวบ้านถึงขนาดว่า มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวของสองตระกูลพ่อลูกในไทยหรือกัมพูชาหรือเปล่า นะครับนะคนอยากรู้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีต้องมีการประทะมีการรบมีการยิงกัน มีการทิ้งไข่บอมเบิมอะไรต่างๆมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ พี่น้องประชาชนอยากรู้นะครับนะครับ หลายๆคนบอกกลัวไส้ศึกมากกว่าเอาประเทศลงมาเล่นอ๋อนะครับ นะ หลับหลับตื่นตื่นชีวิตติดชายแดนนะครับ นะเขาบอกว่าหลับหลับตื่นตื่นนะครับเพราะหลายคนต้องอพยพ นะครับไปอยู่ในที่พักพิง นะครับนอกจากเด็กเล็กคนแก่ผู้หญิง ยังมีสัตว์เลี้ยงอีกทำไงวัวควายหมาแมวโอ้โหมัน เกิดความยากลำบาก พี่น้องคิดดูเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู นะครับเยอะแยะมากมายแล้วเราต้องทิ้งบ้านทิ้งช่องไปนี่มัน ผมว่ามันลำบากนะครับพี่น้องนะเพราะฉะนั้นคนอีสาน จะจดจำตระกูลชินวัตรไปอีกนานนะครับฐานเสียงเพื่อไทยทางภาคอีสานเนี่ย จะกลับมาได้หรือไม่ ก็ดูผลงานในการแก้ปัญหาเรื่องชายแดนไทยเขมรนี่แหละครับเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ เขมรเปิดก่อนอยากจะหยุดยิง นะใครยอมก็แพ้ไปนะครับนะนี่ครับนี่ฮะรัฐบาลไม่ต้องเอาไปเลยนะครับอะไรเนี่ยนะครับรัฐบาลไม่ต้องเอาไปเลยครับ นะครับ ไม่เอารัฐบาลชุดนี้แล้วอันนี้ความเห็นประชาชนนะคนเอาก็มีไม่เอาก็มีนะก็ขออนุญาตอ่านกลางๆแล้วกัน เดี๋ยวก็จะหาว่า เล่นแต่ชินวัตรนะฮะ นะวิพากษ์วิจารณ์แต่ชินวัตร นะพูดหยาบๆแล้วจะให้ผมไปวิจารณ์ใครนะตอนนี้ครับก็ในเมื่อ คุณเขาเรียกอะไร คุณเสือกเองคุณเผือกเองคุณนะเป็นสทรเอง ในเมื่อคุณสทรเข้ามา แล้วคุณก็อวดเก่งว่าคุณเก่งคุณแน่คุณไม่โง่อะไรต่างเพราะฉะนั้นคนที่ถูกด่าคนที่สมควรจะโดนด่ามากที่สุดคือตระกูลชินวัตร นะครับเพราะคุณเป็นไงสทรเสือกทุกเรื่อง นะ ถ้าไม่ให้ผมเสือกแล้วใครจะเสือกก็คุณก็เป็นคนพูดเองว่าคุณจะเสือกเอง นะครับเพราะนั้นคุณก็ต้องโดนด่าเองโดนวิพากษ์วิจารณ์นะจะไปโวยวายอะไรล่ะครับ นะครับตอนนี้นะครับตระกูลชินวัตรทั้งพ่อทั้งลูกขยับอะไรนี่โดนด่าอย่างเดียว โดนวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบอย่างเมื่อวานนี้ดูข่าว ผมอยู่เวียดนามนะครับอยู่ที่เขาเรียกอะไรโกกวกเนี่ย ฟูกวกเรียกยากเหลือเกินไอ้เกาะเกิดอะไรเขาเนี่ย นะครับ นะ นายกไปเยี่ยม คนไทยที่อพยพ ก็ดันไปแชร์ location ยังไงนะครับก็โดนด่าครับ บอกเป็นถึงนายกรัฐมนตรีแต่ไม่รู้สี่รู้แปด ไม่รู้นะครับว่าทหารเนี่ยเขากำลัง รณรงค์ห้ามปัก location เพื่อจะรู้ตำแหน่งเกี่ยวกับที่พักพิงของผู้อพยพ นะครับคนไทยที่หนีตายมาจากชายแดน แต่ปรากฏนายกดันไป นะ เขาเรียกอะไรปัก location ไปชี้เป้าตำแหน่งประชาชนก็เข้าไปด่ากันเยอะแยะมากมาย นะครับแล้วก็ไปแก้ไขใหม่จริงๆที่ถูกต้องนะครับผมดูในดราม่าแอดดิกเขาบอกว่าต้องลบทิ้งแล้วขึ้นใหม่ เพราะมันยังมีประวัติการแก้ไขอยู่เพราะนั้นก็ฝาก ท่านนายกแพทองธารนะครับว่า นะครับต้อง คำนึงถึงความปลอดภัยของประเทศชาติ นะครับมากกว่าการทำคอนเทนต์เพราะทุกวันนี้ในโซเชียลนี่ ทำคอนเทนต์เขมรกันเต็มไปหมด นะครับโดยเฉพาะไอ้พวกอินฟูต่างๆเยอะแยะ อินฟูไทยอินฟูเขมรผมไม่ได้หมายถึงใครโดยเฉพาะนะ บางคนก็บอกว่าเอ๊ะผมไปหมายถึงไอ้คนนั้นคนนี้อะไรต่างๆไม่ใช่ครับคือตอนนี้เราติดตามทหารติดตามตำรวจเขาบอกว่าอินฟูไทยอินฟูเขมรนี่แม่งเต็มไปหมด ข่าวจริงข่าวปลอมอะไรต่างๆเอาทหารมาหากินเอาประชาชนที่เขากำลัง เดือดร้อนมาหากิน รับบริจาคบ้างทำคอนเทนต์บ้างบางคนก็เป็นอินฟูก็ใส่เสื้อเกราะ นะ นะครับนะอยู่บนรถทหารบ้างอะไรต่างๆนะทำมาหากินกันทั่วหน้าเพราะนั้นก็ฝากบรรดาอินฟูทั้งหลาย นะครับว่า ในภาวะที่บ้านเมืองกำลังคับขันเนี่ยคุณก็อย่าไปทำคอนเทนต์อะไรที่เป็นอันตรายต่อ ทหารต่อประชาชน นะครับไม่ต้องไปเร่งรับบริจาคหรอกครับใครอยากจะรับบริจาคก็ไปที่กองทัพ ไปที่หน่วยงานราชการนะครับเพื่อป้องกันอินฟูปลอมบ้างละจริงก็มีปลอมก็มีสารพัด เงินทองที่ได้ไปเราก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไร นะครับเขาไม่ได้มาชี้แจงประชาชนอันนี้ก็ฝากนะครับข่าวจริงข่าวปลอมอะไรก็เยอะแยะ นะครับพวกไลฟ์สดอะไรต่างๆนะครับแชร์ตำแหน่ง นะ บ้านช่องบ้านเรือนประชาชน ค่ายทหารแล้วก็ไอ้พวกที่ไปนั่งออกทีวี ทหารก็เตือนนะไอ้พวกที่ไปนั่งออกทีวี นะมานั่งวิเคราะห์ ปืนใหญ่วิเคราะห์รถถังวิเคราะห์จรวด F16 กิฟเพนของไทย นะครับมานั่งวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยก็ฝากด้วย เพราะว่าทหารก็บอกว่าคุณทำตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญจบด็อกเตอร์จบอะไรนักเรียนนอกวิเคราะห์ ประสิทธิภาพปืนของไทยรถถังอะไรต่างๆนะด้วยความหิวแสงของพวกคุณก็ไปออกสำนักข่าว นะครับแล้วก็ทำให้ต่างชาติก็เขมรก็เลยวิเคราะห์ นะครับรู้หมดเลยนะครับ ความรู้ความสามารถนะของอุปกรณ์ต่างๆนะปืนรถถังอะไรของไทยรู้หมด นะเพราะฉะนั้นก็ฝากบรรดาพวก อาจารย์หิวแสงทั้งหลายที่ไปนั่งออกทีวีแล้วก็ฝากสำนักข่าวด้วยว่า นะครับการนำเสนอข่าวเนี่ยต้องคำนึงถึงความมั่นคงของประเทศด้วยไม่ใช่ นะ จะเอาแต่ยอดวิวยอดไลค์ อย่างเดียวนะครับนะแล้วก็ไอ้พวกผู้รู้อดีตทหารอดีตตำรวจทั้งหลายเนี่ยเก่งเหลือเกินไปนั่งออกทีวีแล้วก็วิจารณ์เลยนะครับเครื่องยิงลูกระเบิดเราเป็นแบบนี้รถถังเราเป็นแบบนี้จรวดเราเป็นแบบนี้เครื่องบินอะไรต่างๆนะครับเขาก็รู้หมดเลย นะทางกองทัพเขาก็บอกว่า นะครับอย่าไปทำแบบนั้นมันเท่ากับว่าทำร้ายประเทศชาติทำร้ายประชาชนนะครับเพราะนั้นก็ฝากบรรดา พวก ผู้รู้ทั้งหลายที่ไปนั่งออกทีวีเจ้าของรายการพิธีกรก็คำนึงถึงประเทศชาติบ้างไม่ใช่กูจะเอาแต่ยอดวิวยอดไลค์อย่างเดียว นะครับก็ฝากนะครับไว้ด้วย แล้วก็พวกขโมยกระโจนที่คอยไปงัดแงะบ้านช่องประชาชน นะไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ เขากำลังอพยพไปไม่ได้อยู่บ้านต้องลี้ภัยต้องหนีภัย สงครามก็แอบเข้าไปย่องขโมยวัวขโมยควายขโมยทรัพย์สินครับไอ้พวกนี้เขาเรียกว่า นะครับโจรใจบาป นะครับนะโจรใจบาปนะครับเขากำลังลำบากไปซ้ำเติมเขาอีกนะครับก็ฝากด้วย ประกาศกฎอัยการศึก เท่านั้นครับเอาอยู่ไม่งั้นมั่วไปหมดนะครับก็เริ่มมีการประกาศกฎอัยการศึกบางท้องที่ ถ้าประกาศทั้งประเทศไม่ได้มันจะทำอะไรลำบาก นะจะกินเหล้าเมายาจะออกไปนอกบ้านลำบากมันจะมีการ เขาเรียกอะไรจำกัดสิทธิเสรีภาพ นะครับถ้ามีการประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยมันจะมีการจำกัดสิทธิเช่นห้ามออกจากบ้านมั่งอะไรบ้างนะครับ หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ไม่หยุดสทรอ๋อ นะครับนะเปิดรับบริจาคกันฉ่ำนะครับนะครับนะ ครับว่ากันไปครับ นะฮะก็เพราะนั้นก็ทหารก็เตือนมานะ ผมก็ขออนุญาต แจ้งไปยังพี่น้องประชาชนทุกคน นะครับนะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ รายการของเราก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแล้วก็รายงาน ข่าวสารที่มันคืบหน้า เรื่องต่อมานะครับที่กำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็คือข่าวปลอม ข่าวปลอมทางตอเนี่ยเยอะที่สุด นะครับหรือว่าเรียกว่าทาง TikTok เยอะมากครับข่าวปลอมมีทั้งข่าวปลอมไทยข่าวปลอมเขมรเต็มไปหมด มีทั้งผู้ชายผู้หญิงอินฟูอะไรต่างๆพูดภาษาเขมรพูดภาษาอังกฤษ พูดภาษาไทยเต็มเลย นะครับมีอินฟูเขมรเป็นผู้หญิงคนมีคนตามอยู่ 2-3 ล้านคนก็โกหก นะครับกินสตรอเบอรี่ทุกวัน กล่าวหาประเทศไทยเป็นประเทศใหญ่กว่ารังแกประเทศเขมรซึ่งเป็นประเทศเล็กกว่า ซึ่งเป็นความเท็จทั้งสิ้น นะครับอันที่สองพูดถึงแรงจูงใจว่าประเทศเขมรเป็นประเทศเล็กๆนะครับนะไม่มีอะไรสู้ประเทศไทยไม่มีแรงจูงใจหรือโมทีฟในการที่จะมา รบกับประเทศไทยก่อน นะเพราะฉะนั้นก็คือเขาบอกว่าเขมรโดนรังแก นะครับ แล้วก็จะมีภาพเท็จ นะครับภาพการระเบิดที่เป็นเท็จ อะไรต่างๆนะครับนะ การปะทะการอะไรที่เป็นเท็จ นะครับทำภาพตัดต่อต่างๆมาหลอกคนเขมร นะครับแล้วก็หลอก ชาวโลก นะครับเยอะแยะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวเน็ตไทยก็ต้องเข้าไปชี้แจง นะครับในตอของพวกกัมพูชานะครับซึ่งอยู่ในต่างประเทศบ้างในกัมพูชาก็พยายามที่จะปล่อยข่าวปลอม นะทำลายประเทศชาติ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับในฐานะที่ผมเป็นทนายเป็นนักกฎหมายเนี่ย <coughs> การที่จะชี้แจงกับต่างประเทศสิ่งสำคัญที่สุดคือพยานหลักฐาน นะครับพยานหลักฐานจะเป็นพิสูจน์จะเป็นตัวพิสูจน์การกระทำว่าใคร นะครับยิงก่อนยิงหลัง นะครับนะใครเริ่มก่อนใครเปิดก่อนเปิดหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลไทยและทหารไทยจะต้องรวบรวมเกี่ยวกับ นะครับ digital footprint ทั้งหมด นะพวกคลิป YouTube ต่างๆทั้งของไทยทั้งของกัมพูชาเนี่ยรวบรวมเก็บไว้ นะครับที่มีลำดับเวลาวันที่สถานที่ต่างๆเก็บไว้รวบรวมไว้ชี้แจงกับ คนเขมรคนไทยแล้วก็ชาวโลกรวมถึง สื่อมวลชน UN ศาลอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หรือ forensic สำคัญ รัฐบาลไทยและทหารไทยต้องรวบรวมเพราะ นะครับทุกวันนี้เราได้พยานหลักฐานจากไอ้พวกเขมรทั้งหลายเนี่ย นะครับไอ้พวกนี้มันไลฟ์สด ทุกวัน นะไอ้พวกทหารก็ไลฟ์สด ขนาดมันอยู่ในรถถังอยู่ในรูในบังเกอร์มันยังนั่งไลฟ์สดเลยครับ นะครับนะกำลังยิงจรวดมายังประเทศไทยมันก็ไลฟ์สดระเบิดลง นะครับอะไรลงมันก็ไลฟ์สดเพราะนั้นเราต้องเก็บหลักฐานไว้เพื่อยืนยันว่า นะครับ พวกมันยิงก่อน รวมถึงคำพูดของพวกกัมพูชาพวกทหารเนี่ยมันก็ยอมรับอยู่แล้ว นะครับเก็บรวบรวมไว้ชี้แจงนะครับ เพราะการชี้แจงมันต้องมีภาพประกอบ นะครับอย่างที่กองทัพแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศกล่าวเนี่ยมันไปเอาภาพปลอม <coughs> ภาพปลอมก็มีภาพตัดต่อก็มีภาพเก่าก็มีเอาไปหลอก UN นะครับไปหลอก UN มั่งไปหลอกอะไรมั่งนะครับพวกนี้มันก็ไม่รู้ จะว่ายังไงเลยก็ไอ้คนพวกนี้นะเอาภาพเก่าๆตัดต่อบ้าง นะสร้างขึ้นมาเองบ้าง นะครับนะเรื่อง ประเภท หลอกลวงต้มตุ๋นเนี่ยมันก็ เหมาะสำหรับผู้นำกัมพูชาบางคน นะครับที่เป็นเจ้าพ่อด้าน call center เพราะนะ พูดตรงๆว่าผมก็ไม่รู้จะเชื่อได้หรือเปล่าก็ไม่เป็นไรฟังเขาพูดไปเขาเป็นนายกประเทศไทยนะ เขาบอกไม่พอใจเราปราบหนัก พี่น้องว่าจริงไหมนะครับ แพทองธารปราบหนัก ปราบ call center นะลืมไปว่าหัวหน้า call center ตัวจริงก็คือไอ้วุ้นเส้น นะครับแพทองธารบอกเราปราบหนัก นะครับเราจัดการหนักทำให้เขาเสียผลประโยชน์ เขาก็เลยสั่งทหารมานะ ยิงประเทศไทยนะครับ อย่างนั้นจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็คำพูดของ ท่านนายกแพทองธารท่านว่าอย่างนั้น นะครับนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีนะฮะจริงนะถ้าเป็นจริง นะครับเขาบอกว่ารัฐบาลไทยไปปราบปราม พวกมิจฉาชีพหนัก แล้วก็ มีนโยบายในการที่จะมี Entertainment Complex แย่งลูกค้าเขา3ปราบพวกค้ายาอะไรหนัก นะทำให้เขมรโกรธเราก็ไม่รู้จริงหรือเปล่า นะครับถ้าทำได้อย่างนั้นจริงนะเขาว่ากันไปแต่จะมีคนเชื่อหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้คนเชื่อชินวัตรก็จะน้อยลงแต่ก็มีคนเชื่อนะ พวกที่เลือกเพื่อไทยก็ยังเชื่ออยู่แต่พวกที่ไม่เชื่อก็เยอะ แนวโน้มคนไม่เชื่อก็เยอะ นะครับรัฐบาลนี้ก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงงอนแง่นนะครับ คะแนนเสียงในสภาก็ปริ่มน้ำ นะครับมากกว่าฝ่ายค้านอยู่ก็ประมาณ16เสียง นะครับนะฝากกดติดตามเพจทนายกุ้งด้วยนะครับเราเอาเพจทนายกุ้งมาใช้นะครับทางต่อนะครับ มีคนตามอยู่ประมาณ 4-5 หมื่นคนก็ลองช่วยกันกดติดตามเคาะไปที่กระจกนะฮะ นะสำหรับต่อเนี่ยเคาะไปเพื่อเปิดการมองเห็น นะครับช่วยกันเคาะหน่อยนะฮะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนนะครับฝากด้วยนะครับ